ใช่ครับใช่ครับดูให้มีความสุขพอครับดูให้มีความสุข ถ้าดู ไปแล้วติติงไปเราจะไม่มีความสุขนะถ้าเขาไม่ทำตามแล้วเราพลอยเราจะเครียดไปด้วยไม่เป็นไรครับนะหนักกว่านี้เปลี่ยนนายก็เจอมาแล้ว ไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องซีเรียส
พัดลมมีตั้งเยอะแยะไม่เอามาคิดว่าห้างจะเย็น
ได้
ได้ครับ
ยืน
ได้หลายถุงนะ
คนเยอะครับคนเยอะ ได้เห็นแล้วมีความสุขก็ดีใจแล้วครับ เข้าไปถ่ายรูปได้เลยครับนะ ได้ครับ
แม่เชิญชิมชาก่อนนะครับ
เดี๋ยวถ้าเขาไม่ไหวเขาฉี่ออกมาเองครับเดี๋ยวพวกผมเช็ดกันเองนะไม่เป็นไร ก็อยากจะบอกให้เขาออกไปเหมือนกัน มาเดินแปะ หลบหลังหน่อย ถูกต้องไหมครับ
น้องจะถ่ายให้
อ๋อน้องถ่ายให้ตรงไหนโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ เดี๋ยวต่อเข้าไปครับแป๊บนึงตามทาง <laughs> ได้ดูครับได้ดูยังไงผมก็ไม่ลงไลฟ์หรอกไม่ต้องซีเรียสนะแล้วพูดฟังแต่ว่าลองดูกันแบบอย่างมีความสุขนะครับ
โอเคเดียว
ดูอย่างมีความสุขดูอย่างเนี้ยดูอย่างมีรอยยิ้มมันไม่มีใครติเลยถ้าอยู่ตรงนี้ผมว่าไม่มีใครติ ไม่มีเลยครับเสื้อตัวเล็กไซส์เล็กมันหมดแล้ว
พี่ยอดจำได้ไหมที่ขาดไปตัวหนึ่งแต่
อ๋อเดี๋ยวไม่เดี๋ยวดูให้ครับ
พี่ได้ใส่มา ยังดีได้หนึ่งตัว ได้ใส่มาพอดีมาเจอพี่ เอ็มพอดีพี่คนหนึ่งบอกว่ามาหาน้องไปนะ เห็นเสื้อ
เดินมาไม่เคยถามหาที่ไหนเลย
ไม่มันเสื้อมันหมดแล้ว
ถามใน เพจก็บอกหมด
ท่านซ้อมหน่อยท่านซ้อมหน่อย
ไอ้หนู
อะไรนะแบงค์เทาเหรอลูก
แบงค์ม่วงมาแล้วนะแบงค์ รู้เปลี่ยนนายแล้วอุดหนุนชากันด้วยนะคะ ชาอร่อยอร่อยค่ะ ชาแท้จากญี่ปุ่นนะคะ
ใครเขามาจากญี่ปุ่นนะ
บินมา
แน่นะ
ใช่เพิ่งบินมา
เจ้าของแบรนด์อะ
ไอ้ก็ตก
อยากเดินดวงเดือนสั่งดวงเดือนสั่ง เดินอีกแล้วไอ้หนู เหงื่อยังไม่แห้งเลยทิศ เหงื่อยังไม่แห้งเลยเอาแก ไปเอาเดี๋ยวกินอยู่
ไอติมถ้ากินได้ก็ลำบากละ145 บาท
นะจ๊ะ
นี่มันมีแห่แห่แห่
ต้องพาเดินก่อนพี่เอาออกไว้หน้าห้างหน่อยว่าเผื่อฉี่ หน้าห้างหน่อย
จะร้อนป่ะ
ไม่หน้าห้างไม่เท่าไหร่แล้วโลไปเนี่ย
ได้ยินเสียงอยู่
เหรอ ต้องเดิน เดินแป๊บครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอเดินแป๊บนึงครับ โอ้ยเดี๋ยว จ๋า ครับ ครับ
โอ้ลูก ตัวลูก
โทษนะครับ อบรมแป๊บนึงอบรมแป๊บนึง ต้องอบรมแป๊บนึง ขอเดินแป๊บนึงขอเดินแป๊บนึงครับ
เดินให้สบายใจก่อนนะครับ มีแห่ๆแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเดินแป๊บนึงขอเดินแป๊บนึง ขอเดินแป๊บนึงขอเดินแป๊บนึง
อันนี้ไม่แต่ห้องน้ำหญิงแล้วปะ
ที่ไหน เออ นู่นฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับพี่ฝั่งนู้น โดน ซ้ายนี่ครับนี่พี่ห้องน้ำนี่ ไม่ใช่เหรอ นี่ อ๋อไม่ได้พักห้องน้ำ มีอาการ
ร้านนี้ที่เรามาจากรถประจำ
แล้วมาดูอะไร
มาซ่อมโทรศัพท์ครับพี่
ต้องจอดข้างใน
มาเปลี่ยนเคส
ดูหนังด้วยดูหนังด้วย ดูหนังด้วยได้ครับดูหนัง ไหน เอาดีครับ
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ได้ครับ
กำลังจะเดินไปหาพอดีเลย